สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องรองช้ำนะคะ ห้า อาการที่บ่งบอกว่าคุณเป็นรองช้ำ หนึ่งนะคะ หลังตื่นนอนมาแล้วเดินจะมีอาการปวด สอง เมื่อเดินไปสักพักนะคะ สอง สาม เก้า อาการปวดนั้นทุเลาลง สาม กลางคืนนะคะ มักจะมีอาการปวดหรือตึงหรือปวดแป๊บๆที่บริเวณฝ่าเท้าหรือส้นเท้า สี่ หลังจากเดินเยอะๆนะคะ หรือว่าออกกำลังกายเสร็จจะมีอาการปวดที่ฝ่าเท้าหรือส้นเท้ามากขึ้น ห้า นะคะ เวลาที่กระดกข้อเท้าขึ้นจะรู้สึกตึง ปวดหรือเจ็บที่ฝ่าเท้า ทีนี้เรามาดูวิธีการยืดหรือวิธีการดูแลตนเองที่บ้านนะคะ วิธีแรกนะคะ เป็นการยืดกล้ามเนื้อน่องค่ะ ก็ถ้าสมมติว่าเรายืดในท่านั่งนะคะ อันนี้สมมติเราเป็นข้างขวา ก็ให้นั่งนะคะ เราก็เหยียบขาข้างขวาตรงไปด้านหน้านะคะ เราอาจจะใช้เป็นผ้าหรืออะไรก็ได้นะคะ ที่สามารถคล้อง เพราะว่าเราจะไม่ก้มตัวไปยืด เพราะว่าเราไปไม่ถึง อ่า วิธีการก็คือ เอาใหม่ไม่ได้ โอเค เอาผ้านะคะ หรือสายรัดอะไรก็ได้ คล้องนะคะ ไว้ที่ปลายเท้า แล้วก็ออกแรงดึงที่มือสองข้างนะคะ ให้อยู่ในลักษณะข้อเท้ากระดกขึ้นนะคะ ให้รู้สึกตึงที่น่องหรือต้นขาด้านหลัง แค่ตึงพอนะคะ เมื่อตึงเราก็หยุดแล้วค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบ เป็นหนึ่งครั้ง พอครบหนึ่งครั้งเราก็ผ่อนแรงที่เราดึงนะคะ เราก็ทำซ้ำ เวลาเรายืดกล้ามเนื้อ หลักการยืดกล้ามเนื้อคือทำแค่ตึงและค้างไว้ ยี่สิบ วินาที ประมาณนี้นะคะ ทำซ้ำ สามถึงห้า ครั้ง อันนี้คือวิธีที่หนึ่ง การยืดกล้ามเนื้อน่อง ต่อไปวิธีที่สองนะคะ จะเป็นวิธีการคลายพังผืดหรือนวดฝ่าเท้าด้วยตัวเองนะคะ อุปกรณ์คือลูกบอลหรือลูกเทนนิสนะคะ วิธีการก็คือเราวางลูกบอลหรือลูกเทนนิสนะคะ ไว้ที่พื้น แล้วเอาเท้าของเรานะคะ เหยียบหรือกดไปบนลูกบอลนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆเลื่อนเคลื่อนนะคะ เป็นการกดจุดไหนที่รู้สึกว่ามันตึงหรือเจ็บ เราอาจจะกดค้างหรือขยับในตำแหน่งนั้นซ้ำๆเบาๆนะคะ มันเหมือนเราใช้ลูกบอลนวดฝ่าเท้าด้วยตัวเองอะค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้เอาลูกบอลมากลิ้งบนเท้า เราเอาเท้าเรากลิ้งไปบนบอลนะคะ เพื่อให้มันมีการเหยียบหรือลงน้ำหนัก ประมาณนี้ แล้วก็ถูๆทำซ้ำๆนะคะ จนรู้สึกว่ามันคลายความตึงลงไป ต่อไปวิธีที่สามนะคะ เป็นการบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเท้านะคะ ให้มีความแข็งแรง และให้อุ้งเท้านั้นเกิดไฮอาร์หรืออาร์ที่สูงขึ้นในกรณีที่เรามีภาวะเท้าแบนนะคะ อุปกรณ์ก็คือใช้ผ้านะคะ วิธีการ ปูผ้าลงไปที่พื้นแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราจะหยิบผ้าโดยที่ไม่ใช้มือ เพราะว่าเราจะบริหารอุ้งเท้า เอาเท้าเราวางลงไปนะคะ แล้วใช้นิ้วจิก ผ้าขึ้นมาหนึ่งแล้วปล่อย แล้วจิกขึ้นมาสองแล้วปล่อย แบบนี้นะคะทำซ้ำประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้งพอค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะทำซ้ำเซตละ ห้า ครั้งถึง สิบ ครั้งพอนะคะ อาจจะทำสองเซตก็ได้ค่ะ แต่อย่าทำต่อเนื่องกันมากๆนะคะ เพราะว่าการที่เกร็งเท้าเพื่อจิกถ้าเราเกร็งมากๆ หรือทำจำนวนครั้งที่มากเกินไป อาจจะทำให้เกิดตะคริวได้ค่ะ ทริคอีกนิดนึงนะคะสำหรับการดูแลตนเองก็คือแนะนำให้แช่น้ำอุ่นค่ะ แช่น้ำที่อุ่นสบายนะคะ ถ้าเป็นไปได้เราแช่ขึ้นมาจนถึงน่องได้เลยก็ดีค่ะ เพราะว่าส่วนมากคนไข้ที่มีภาวะรองช้ำนะคะ มักจะมีกล้ามเนื้อน่องที่ตึงด้วยเช่นกัน เราก็แช่น้ำอุ่นไปเลยค่ะ ให้อยู่ประมาณประมาณน่อง ก็ระยะเวลาในการแช่น้ำอุ่นนะคะ แนะนำที่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ความร้อนแค่อุ่นสบายค่ะสำหรับใครนะคะที่ลองทำตามวิธีที่แนะนำเมื่อสักครู่นี้แล้ว อาการยังไม่ดีขึ้นนะคะ แล้วเป็นเรื้อรังนานเกิน สอง เดือนเนี่ย แนะนำนะคะ การรักษาด้วยช็อคเวฟกับอาการรองช้ำเป็นอะไรที่เห็นผลดีมากค่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาคุณไปดูวิธีการยิงช็อคเวฟเพื่อคลายพังผืดหรือจุดกดเจ็บที่อยู่ที่ส้นเท้านะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการรักษารองช้ำของเรานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นช็อคเวฟนะคะ หรือคลื่นกระแทกนะคะ เราจะยิงลงไปตรงฝ่าเท้านะคะ เพื่อคลายพังผืด ลดอาการเจ็บนะคะ ของจุดกดเจ็บ ซึ่งโดยมากเนี่ยคนไข้ก็มักจะเป็นที่ส้นเท้านะคะ มาจนถึงประมาณกลางฝ่าเท้า เดี๋ยวเรามาดูตอนยิงเลยนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง เริ่มนะคะ แล้วก็เรานะคะก็จะมีคลื่นอีกสองชนิดนะคะ ที่จะใช้ในการคลายกล้ามเนื้อที่ตึงและกระตุ้นการไหลเวียนนะคะ ก็คือคลื่นอัลตราซาวด์หรือคลื่นเหนือเสียง หรืออีกเครื่องหนึ่งที่เรามีนะคะ คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเฉพาะจุดนะคะ เราก็จะประเมินตามอาการของคนไข้นะคะ ความหนักความเบาหรือระยะเวลาที่เป็นมานะคะ เลือกใช้ระหว่างอัลตราซาวด์หรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ หากคุณมีอาการนะคะ เรายืดตามที่เราแนะนำแล้วไม่ดีขึ้นนะคะ ลองปรึกษาคลินิกกายภาพใกล้บ้านคุณนะคะ หรือมาปรึกษาเรานะคะ ที่สุขใจกายภาพบำบัดนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ สี่ สอง หก หรือว่า add ไลน์แอดนะคะ แอดสุขใจคลินิกนะคะ
หากคุณไม่สบาย ให้มาที่สวนสุขใจ จะปวดร่างกาย